เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Darkflame Master อีกแล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิด นั่นนี่ที่ผมได้ทำการดองเอาไว้นะครับ ก็ มีกล่องนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็แพ็คนู่นนี่นั่น จะนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะโอเคครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเปิดกล่องก่อนเลยครับผม Let's go เอาละครับเราก็มาเริ่มกันเบยนะครับกับกล่องเงิน10กล่องนะครับ ขอย้ำว่านะครับว่า ผมดองผมไม่ได้เติมสักกระบาทหนึ่ง โอ้20,000 บาทครับ โอ้ เจ็บ20,000 บาทครับเอาแฮตทริกไปเลยอย่างเงี้ยถ้าจะมาขนาดนี้นะ จัดไป Damn it Best Reward แพ็คนักเตะ แพ็คนักเตะจริงๆครับ แพ็คนักเตะ200 Damn it 20,000แพ็คนักเตะมันจะออกพอเนี่ย ท่าทางจะไม่ออกเนี่ย มันออกอยู่ ไอ้นี่ก็เป็นแพ็คนักเตะอะไร หมาไม่กินครับผม ขอให้พวกแบบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ปั๊บ หยุดทีนึงอันสุดท้ายมันต้องใช้ความโฟกัส Damn it 1 2 3 4 5 อัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดเปิดการ์ด โอ้ เอาละครับมาที่กล่องทองนะครับผม5กล่อง06ขอทอปสักอัน จะได้ไหม ใบแรกก็ ใบแรกก็นะ จำลองหลีกที่รัก โอ้โหมาคู่กันเลย สองสิ่งนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้มันและรักมันมากครับผม คุณจะได้มันบ่อยกว่าสิ่งต่างๆนานา มี5กล่องเองนะเว้ยขอท็อปสักอันมันจะเป็นไรไป ท็อปไอ้สัส ร้อยชื่อร้อยชื่อ ฮึบ อ๋อรู้สึกรอบนี้มันจะไม่มีเดือนเลยกันเนี่ยโอเคไปกล่องต่อไปกันเลยครับผม เอาละครับมาที่กล่องม่วง06อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดเพราะมันเยอะสุดจัดไป กล่องทอง06อย่างท็อปแม่งไม่ออกเลยอย่างเซ็ง อ้าว ขอท็อปหน่อยจะได้ไหม เฮ้ย match reward อีกแล้ว โอ้ยรอบนี้รู้สึกจะไม่มีดวง แฮตทริกไปเลยไหม มาสองอย่างนี้จัดมาอีกอันสิ match reward โธ่ ไม่แฮตทริกเลย จำลองลีก โอ้โห เหมือนจะดีนะ50โอ้ย ท็อปไม่มาเลยอะ ทำไมมันเชี่ยขนาดนี้ โอ้ my god ท็อปมาหน่อยเฮ้ย300 200ก็ดีวะ เย็ดปากหมาจริงๆเอ้ยไม่ใช่ ปากดีจริงๆ ปากหมา เฮ้ยเย็ด มันมาแล้วว่ะ มาแล้ว อีกอันหนึ่งนี่มันจะมามากแล้วนะครับ โอ้ยไม่มาแล้ว ก็เป็นบทสรุปได้ว่าการกดทีละอันจะได้ของที่ดีกว่าการกดทั้งหมดใช่ไหมเนี่ยโอ้ยใช่ไว้มีส่วน คิดว่าใช่นะครับตั้งแต่ผมเริ่มมากดทีละอันมันก็ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ โอเคครับแล้วก็ไปที่การเปิดการ์ดนักเตะกันเลยครับผมเอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านถึงเวลาเปิดการ์ดนักเตะกันแววนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มที่300 200 150โอเคครับผม Let's go อย่ามารีรอท่ามากดอัปเกรด แบรี่ไปครับต่อไป7ไปครับยาวไปยาวไปลุยส์เรส ดาวิส ชวายเซอร์ ซัมมีนัสรี ฟันเดอร์ฟาร์ โกเมสโอ้ my god อาเกโร ต่อไปครับผมเวอร์คัพครับผมจัดมา ลามอสอาเดียลามอส โซกาติส ใครวะเนี่ย ต่อไปครับผมมา คัมเปียโซ ซาดาโดโซดาโด โอเชีย มาริน มิเคลอาเตต้าต่อไปครับผมมา ดีได้อีกแววหรือเนี่ย ซามินาฟรี ต่อไปครับผม come on คอบายหลุยส์เลดอีกแล้วครับผมโอ้โหสมัยนี้ วากาส คาบายอีกแล้วหลุย ลาวาเบล ต่อมาครับผมทุยไม่ใช่ come on let's go oh my god โอ้โหสักตรงคอด้วยเป็นรูปเหมือนตารางอะไรบางอย่าง ต่อไปครับผม oh my god ผม มองข้าม073มาไปได้อย่างไรครับนี่ครับผมสูตรเปิดการ์ด เอาเมาส์ไปจี้ที่ตรงดาวนะครับ นับ1ถึง5เมาส์หายปุ๊บต้องกดปั๊บครับ วัดตับปัก ไม่ได้มีส่วน โอเคครับต่อไปเอาละครับมาที่ World Cup แบบแพ็คนักเตะแบบกากานะครับ200ชื่อ let's go เดมบ้าบา โอ้ยมาสุคิเยี่ยม มัชชราโน เฮ้ยอย่าเพิ่ง ทีละใบแหลมกว่า ใบสุดท้ายด้วย อ้าวเปาลินโย ต่อไปครับผมมาที่06 300ชื่อโอ้โห เอ้ย200ชื่อ ป๊อปติด เจ็ดโอ้ถุยตูเล่ ปิจัด บาซากิวบาซากิวใช่ป่าวะต่อไปครับผม let's go ฮาร์กเยี่ยมต่อไป07ครับผม10ใบยาวไปยาวไป นาวโด เดเซเก เซนติดเซนติด แอชลีย์โคขอสักล้านมั่งไม่ได้ไงวะ อะไรอะ คาสตอมอเล็ก XI อะไรอย่างเงี้ยมาหน่อยก็ดีนะเว้ยเปิดประจำเลยเนี่ย โอ้ยเย็ด100,000ต่อไปครับผมคิมอล ขอแลมแลม บูฟอน กู ว้าวครับต่อไปครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าอาจจะไม่ดีที่สุด มังกาล่า เดบรายต่อไปครับผมเอาละครับ06ขอมันได้แหลมๆหน่อยดิล้านขึ้นอ่ะ ขอหน่อยเถอะ Come on โอ้ยฟันเดอร์ฟาสอีกแล้วหรือ ต่อไปครับผมเอาละครับมาที่50ชื่อกันบ้างนะครับผม XI จงมา โอ้ย เอโตก็ยังดีวะยังล้านหนึ่งแหละวะ ก็ยังดีวะ มาครับต่อไปกันเลย อันนี้เลยครับทีเด็ดของวันนี้ XI Oh my god ปูโย XI กุนโดกัน ช่างแม่งนะใบสุดท้ายขอแหลมๆหน่อยวิธี ผมว่ามันอาจจะห่วยนะเพราะมันออทุกปีไงโอกาสได้มันโอ้โหมันเยอะกว่าเดิมนะ โอกาสได้ตัวดีมันน้อยกว่าเดิมนะมันแบบมันหลากหลายกว่าเดิมมันหลายปี โอเคครับก็ แป๊บหนึ่งนะเอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เวลาตีบวกกันแล้ววิน่าเหมือนด้วย คาบายจัดเลย วันนี้เราจะมาตีซามูนะครับผมเด็ก โอ้โหลางไม่ดีเลยว่ะ ซามูนะครับ zouma หรือซามูอะไรล่ะ เด็กสิงนะครับผม ผมว่ามันต้องติดแล้วล่ะจังหวะนี้ ผมมีความเชื่อ ผมจะต้องได้เห็นแสงสีเงินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมไม่ได้เห็นมานานแล้ว แสงนั้นผมไม่ได้เห็นมาหลายเดือนแล้ว ตียังไงก็แหกตียังไงก็แหก แต่คราวนี้แหละ ผมจะเปลี่ยนมัน ผมอยากเห็นแสงนั้นอีกครั้ง1 2 3 4 5 let's go zouma ขอแสง ฮึบฮึบว้าวเย้ได้เห็นแสงแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เห็นแสงมาเป็นเวลาหลายเดือน ผมก็ได้ เห็นแสงอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ แหลมเป็ด เย้ ไปชม stat ของเขาสักนิดหนึ่งก็น่าจะโอเคนะครับ ไหนวะ zouma เฮ้ย what the อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เฟดเฟ่ คนนี้เท่าที่ผมไปดูมานะเขาเทคตัวสูงมากกระโดดสูง มีพลังแฝงคือโมงแรง ค่อนข้างโอเค โอเคครับก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ขอกลับลาเพื่อนๆพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็กดติดตามด้วย โอเคครับบ๊ายบายครับผม